สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ก็พอดีมื้อนี้เฮามีโอกาสเนาะได้ขึ้นมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งก็คือหมู่บ้านมกคะกางเนาะ ก็เลยว่าสิถือโอกาสนี้ถ่ายบรรยากาศอยู่ภายในหมู่บ้านนี่ล่ะเนาะให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมนำกันว่ายามเช้าๆนี่ บรรดาชาวบ้านเพิ่นนี่เพิ่นใช้ชีวิตกันจังได๋เนาะพี่น้องเนาะก็สิเป็นแนวใดเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็คือเป็นบรรยากาศของหมู่บ้านเนาะยามเช้าๆพี่น้องเนาะ ก็สังเกตเห็นแล้วเนาะ มีชาวบ้านหลายๆคนเพิ่นย่างเลาะย่างหลิ้นอยู่แถวนี้แหละเนาะ คนเฮ็ดเวียกเฮ็ดการก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเนาะ นี่อันนี้มันเขาเจ้าเฮ็ดมาหยังแหละ เราตอกสานมาหยังเนาะ มีหลายหลายคนเนาะพี่น้อง <laughs> เราตอกเฮ็ดมาหยังอันนี้
ดง
เฮ็ดดง อ๋อเนาะพี่น้องนี่ ตัวนี้เป็นไม้ตอกเนาะเพิ่นเอามาขูดมานั่นแล้วก็สิเอาไปเฮ็ดดงเพิ่นว่า เนาะเอาไปสานเป็นดง นี่ แล้วก็ ผู้น้อยนี่พี่น้อง เพิ่นมาเพิ่นมือ เพิ่นมือ
เป็นไงลูก
นะพี่น้อง <laughs> อายนะพี่น้อง เพิ่นกินแจ่วนะพี่น้องกินข้าวกับแจ่ว ไปเลยไปเลย อายกล่องนะพี่น้อง <laughs> ก้มหน้าก้มตาอยู่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศของหมู่บ้านนะพี่น้องว่าเป็นแนวใด สำหรับบ้านเฮือนของประชาชนนี่ก็คือเป็นเฮือนดีเฮือนงามเลยแหละเนาะพี่น้องเนาะ ถึงว่าสิเป็นบ้านที่ว่าอยู่เทิงดอยแต่กะ เฮือนนี่งามงามพี่น้อง นี่เนาะแล้วก็ อันนี้ก็คือเป็น เด็กน้อยเพิ่นกำลังหลิ้นมาหยังเหาะ น่าจะเป็นยางยืดเนาะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเขาเข้าไปเบิ่งนะพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้อง มียางยืดตั้งอยู่นี่แล้วก็เพิ่นก็เอาไม้ใส่แล้วก็พากันเอายางมายิงนะพี่น้อง นี่
โฆษณา
นี่ ตอนยังน้อยเนาะพี่น้องมีไผได้เคยเล่นแบบนี้นะ เนาะ นี่ <laughs> มันไผได้ลาย นะแล้วก็หลังจากที่ว่ามีผู้ได้กินก็คือเก็บกันมาผู้ละ2อีเพิ่นเฮ็ด ก็เอามาใส่รวมนี่แล้วก็จากนั้นก็คือสิแข่งกันยิงเนาะพี่น้อง ผู้ใดยิงถึกก็คือผู้นั้นได้กิน สิประมาณนั้นเนาะพี่น้อง <laughs> นะนี่ อ้าวลองเบิ่ง นะก็สิประมาณนี้ นะ บรรยากาศของหมู่บ้านนะพี่น้อง อยู่กลางดอยเลยแหละสำหรับบ้านมกคะกลางนี่นะพี่น้อง นะ ชาวบ้านเพิ่นก็มายืนซุมนุมกันเนาะ นี่ ผู้ที่ว่าเกียมสิออกไปเวียกกะเกียมไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ตัวนี้นี่น่าจะแม่นไปให้เนาะ อย่าเมื่อกันนาย ไปให้ <laughs> นะพี่น้องเนาะก็ผู้หญิงอยู่บ้านเฮานี่ก็คือ สูบยานะต้นนี้นี่มัน เอาแม่ยังพันใบตองอ่ะ
ไทยตัววิกะ
อ๋อเบิ่งขอท้ายมัวๆนะ
บางไทยมันละมัน
อ๋อนั่นนี่ เป็นใบตองเนาะเพิ่นเอามาพันยาเส้นแม่นบ่ยาเส้นบ่ เนาะ โอเคเนาะพี่น้องตัวนี้ก็คือเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านเนาะก็คืออยู่กลางป่ากลางเขาเลยแหละเนาะพุ่นทั้งพุ่นก็คือสิเป็นป่าเป็นเขาแล้วก็ อ๋อมาทางนี้เนาะ ทางนี้ก็คือสิเป็นหมู่บ้าน นี่ เป็นหมู่บ้านเนาะ นี่แล้วก็ทางนั้นก็สิเป็นป่า มีหนทางอยู่นี่เนาะพี่น้องหนทางเป็นเส้นทางสายลักจักผาอุดมเนาะ เมื่อหาเมืองปากแบงพี่น้องแล้วก็ ระหว่างเส้นทางเฮาก็มีตุ๊บน้อยๆที่ว่าทางชาวบ้านเพิ่น มาตั้งปะไว้นะ ตัวนี้นี่น่าจะเป็นบอนที่ว่าชาวบ้านเพิ่นมานั่งขายเครื่องเนาะ ขายเครื่องให้ของสวนของเพิ่นเป็นมักแตงเป็นมักเพชรเป็นมันเป็นหยังพวกนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เพิ่นมาตั้งปะไว้ งามขนาดเนาะพี่น้องเนาะนี่ เดี๋ยวเฮาสิพาเข้าไปเบิ่งไกลๆเนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นเฮ็ดกันจังใด ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ หาได้จากธรรมชาติหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ อย่างเช่นหลังนี้เนาะ ทั้งเทิงก็คือสิเป็น ฝ้าเนาะฝ้าที่ว่าเฮ็ดจากไม้เหี้ย เนาะก็คือหาได้ตามธรรมชาตินั่นแหละแล้วก็สิใช้ไม้ทั้งหมดเลยแหละพี่น้องบ่มีเหล็กพอแต่ตัวเดียวเนาะ บ่มีเหล็กแม้แต่ตัวเดียวเลยพี่น้องเนาะ นี่ แล้วก็ บอนที่ว่าซีอันนั้นก็คือใส่อันแบบนี้เนาะ ไม้ตอกแบบนี้มัดเอาแล้วก็ทางนี้นี่ เอาไม้แบบนี้คัดพี่น้องเนาะ นี่ นี่เนาะ โอ้โถพี่น้อง นี่ แล้วก็มาทางในเนาะ ตอนนี้นี่เพิ่นเฮ็ดไว้สำหรับ เป็น บอนที่ว่าให้ทาง คนที่ว่าเพิ่นมาเลาะซื้อเครื่องน่ะย่างพี่น้องเนาะ ย่างแล้วก็ตัวนี้ สิเป็นบอนที่ว่าเพิ่นเอาเครื่องมาวางเนาะ เป็นบอนที่ว่าเพิ่นเอาสินค้าของเพิ่นหั่นละมาวางเป็นมันบ่เป็นมักเพชรบ่เป็น แม่นหยังต่างๆเป็นเครื่องป่าของดงนะเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้นี่มันยังเช้าเนาะ ยังบ่ทันมีไผมาเทื่อเนาะ แล้วก็ตัวนี้ เนาะ ตัวนี้ก็คือสิเป็นบอนนั่งนะพี่น้อง เป็นบอนนั่งตัวนี้ก็เฮ็ดจักไม้สร้างเนาะเอาไม้สร้างมาผาเป็นกีบแล้วก็เอาใสแบบนี้แล้วก็มัดเนาะ คือจะสังเกตเห็นเลยพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเฮ็ดจากไม้ทั้งหมดเนาะ นี่ บ่มีเหล็กแม้แต่ตัวเดียวพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็เป็น ไม้ตอกมัดเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเอาไม้ตอกมัดหมดเลยพี่น้องเนาะ บ่มีเหล็ก จักโตพี่น้อง เนาะ นี่ แบบทุกมื้อนี่ก็ค่อนข้างจะหาเบิ่งได้ยากแล้วแหละพี่น้องตูบแบบนี้นะ เนาะ คือ เป็นตูบที่ว่าสร้างได้จากธรรมชาติโดยที่ว่าบ่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีเลยเนาะ นี่ ทุกหลังแบบเดียวกันหมดเนาะพี่น้อง คือ บ่ได้ใส่เหล็กเลยเนาะสร้างจากวัตถุดิบที่ว่าหาได้ตามธรรมชาติทั้งหมดพี่น้องเนาะ นี่ หลังนี้ก็เช่นเดียวกันพี่น้อง ตัวนี้ก็คือเป็นบอนที่ว่าเพิ่นเอาเครื่องเอาสินค้าเอาแม่หยังของเพิ่นแหละมาวางเนาะ ตัวนี้ก็คือ เป็นบอนที่ว่าเพิ่นนั่งหลิ้นเพิ่นนอนหลิ้นเนาะ ก็มีอยู่หลายหลังอยู่พี่น้องเนาะตัวนี้ก็เช่นเดียวกันพี่น้อง แบบเดียวกันหมดเนาะ นี่ นี่ มีน้ำกันหลายหลังเติบพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่ เนาะ เดี๋ยวเฮาสิลองนับเบิ่งพี่น้องว่ามันมีจักหลังเนาะ นี่นะพี่น้อง เบิ่งไปแล้วก็งามไปอีกแบบหนึ่งเนาะ นี่ มีหนึ่งหลังสองหลังสามหลังสี่หลังห้าหลังหกหลังเจ็ดหลังนะพี่น้องเนาะ ทั้งหมด7หลังที่ว่าเพิ่นมาตั้งอยู่แบบนี้ก็ถือว่า งามพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะเป็นแบบ ตลาดแบบย้อนยุคเลยแหละเนาะ ตอนนี้ก็คือเป็นแบบวิถีชีวิตแบบเก่าๆเนาะของคนบ้านเฮาที่ว่าเพิ่นยัง รักษาไว้เนาะพี่น้องเนาะ นะท่านผู้ชมก็พอดีเฮามาแล้วก็เห็นชาวบ้านเพิ่นกำลังตำข้าวเนาะ นี่
Đang cứ lại sai cả chúng
นะ ถ้าตำข้าวก็คือมีเอกลักษณ์ขนาดพี่น้อง นี่ เป็นหยังคือว่าบ่สีเอาเอ้ย
cái gì mà hết của cô bút ra
น่ะ
tâm hết lâu
โอ้ตำเฮ็ดเราไห้
แม่แล้ว
อ๋อนะพี่น้องอันนี้คือตำเฮ็ดเราไห้ว่าเราไห้นี่ได้เอาทั้งข้าวเปลือกทั้งข้าวสาร
อืม กันซี่น่ะพอดี
อ๋อเนาะ
ซี่พอดี
อ๋อก็มีเหตุผลของมันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ คืออันที่เพิ่นตำนี่ก็คือแบบ ตำเฮ็ดเราไห้
ตำเฮ็ดแล้วให้
นี่ เนาะ ซุมื้อนี่ก็คือหาเบิ่งได้ยากแล้วแหละพี่น้องแบบนี้นะ ดนบ่ตำอันนี้
ต้นโอ สองสามให้โอ
นะคกนี่ก็แม่นเฮ็ดจากไม้แล้วก็สากตัวนี้ก็คือ เฮ็ดจากไม้เนาะพี่น้อง <laughs> ก็คือเป็นแบบ วิถีชีวิตแบบบ้านๆที่ซุมื้อนี่ก็หาเบิ่งได้ยากแล้วแหละพี่น้อง ขนาดข้าพเจ้ามาเห็นข้าพเจ้าก็ยัง อยากถ่ายให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ
กี้มันเฮ็ดแนวนั้นแหละ ตำตะคกนั่นแหละ
แต่กี้แต่ก่อนนี่คันสิกินข้าวก็คือได้มาตำแบบนี้
เออ เออ เออตำแบบนี้
แต่เดี๋ยวนี้ก็สบายขึ้นหลายแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็สบาย ซี่ นี่ต้องการอัน เรา
ตอนนี้มันเดี๋ยวนี้นี่คือใช้เฉพาะแต่ยามจำเป็นเนาะ
อืม
เฮ็ดเหล้าไห้เฮ็ดนั่นก็จึงเอามาตำนะพี่น้องเนาะแต่ถ้าหากเป็นข้าวกินข้าวนั่นก็คือเอาไปสีห้องสีแล้ว
เออ อืม
โอเคนะพี่น้องกะสิประมาณนั้นเนาะสำหรับบรรยากาศอยู่ที่หมู่บ้าน อยู่เทิงดอยเนาะพี่น้องกะถือว่า มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะที่ว่าเฮาบ่สามารถหาเบิ่งอยู่ในเขตตัวเมืองอยู่ใน เขตทงเพียงได้เนาะก็อาจสิมีเนาะแต่ว่าอยู่แถวทงเพียงบ้านข้าพเจ้านี่มันบ่มีแล้วพี่น้องเนาะ ก็ มีทั้งตำข้าวมีทั้งเด็กน้อยดีดยางมีทั้งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครบถ้วนเนาะพี่น้องกะสิประมาณนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสบายดี